สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับผมมื้อนี้ก็ <coughs> ผมจะมาร้องเพลงที่แต่งไว้ครับพี่น้อง แต่งไว้โดนแล้วพี่น้อง เพลงนี้มีชื่อเพลงว่า อ้ายนี่รักแต่หนูครับผม พอเพลงนี้มันก็มีเนื้อหามาก็มีข้อมูลมาครับผมว่าอ่า มันก็มีอ่า เนื้อ เนื้อเพลงมาเป็นจั่งซี้ครับผมคือจั่งว่าแต่ก่อนน่ะผมก็ มักเลี้ยงหนูพี่น้อง <coughs> มักเลี้ยงหนูครับผมก็เลี้ยงหนูคือจั่งว่าเลี้ยง เลี้ยงหนู ผมเบิ่งในตามในช่องเขาที่เขาเลี้ยงหนูในทางทางอีสานน่ะครับผมผมเห็นเขาเลี้ยงหนูอยู่เนาะผมว่าเอ๊ะ เลี้ยงหนูนี่มันคือจั่งเข้าท่าแท้ว่าซั้นผมยังว่าเอ๊ะเขาเลี้ยงหนูคือจั่งเข้าท่าแท้ว่าซั้น ผมก็เลยแต่ก่อนน่ะเฮ็ดงานอยู่ครับผมเฮ็ดงานอยู่แล้วก็เบิ่งในช่องอยู่เบิ่งใน YouTube นี่ล่ะครับผมเห็นเขาเลี้ยงหนูก็เลยว่าอยากเลี้ยงหนูครับผม ก็เลยไป ไปสั่งหนูจากจากอีสานมาครับผมจากภาคอีสานมาครับผมก็เลยเอามาเลี้ยงเอามาเลี้ยงเอามาเลี้ยงอยู่บ้านครับผม พอมาเลี้ยงได้มันก็ออกแม่แพร่พันธุ์ครับผมออกแม่แพร่พันธุ์ครับผมก็ ก็ได้หลายตัวครับผมเพราะว่าเพราะว่าคอกหนึ่งแม่หนึ่งมันออกมาแบบว่าห้าหกตัวพี่น้องลูกมันเนาะออกมาได้มาห้าหกตัวครับผม ออกได้มาห้าหกตัวผมก็เลยอันนี้ ผมก็เลยขยายไปเรื่อยครับผมขยายแกะไปเรื่อยพอนี้มันก็เฮ็ด ก็เลยเฮ็ด ที่แรกมีแค่สามสี่บ่อพี่น้องที่สามสี่บ่อเนาะ เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็เลยได้ประมาณจัก ยี่สิบบ่อพี่น้องเฮ็ดได้ประมาณยี่สิบบ่อครับผมเฮ็ดได้ประมาณอีกยี่สิบบ่อครับผม ผมเลยว่าอู้ เลี้ยงหนูนี่แม่งเข้าท่าเลี้ยงเข้าท่า อืมได้ได้ได้ยี่สิบบ่อผมก็เลยเลี้ยงไปเรื่อยๆคราวนี้ <coughs> เลี้ยงไปเรื่อยได้ยี่สิบสิบบ่อพี่น้อง บัดคราวนี้ ก็เลยเลี้ยงไปเลี้ยงมามันก็บัดคราวนี้ก็มีการจำหน่ายครับผม ผมก็ลงใน เฟซอิหยังนี่ล่ะครับผมพอพอจำหน่ายไปแล้วก็มีลูกค้าโทรมาสอบถามก็ ก็มาซื้อหนูพี่น้อง อืมก็มาซื้อหนูก็มาอันอันนี้ ผมก็ได้ขายหนูครับผมบัดคราวนี้ผมก็เลย เฮ็ดไปเฮ็ดมาผมก็เลยเฮ็ดเป็นฟาร์มพี่น้องก็เลยเฮ็ดเป็นฟาร์มใหญ่ประมาณเกือบร้อยบ่อพี่น้อง เกือบร้อยบ่อแล้วร้อยปอกนะครับผม เกือบร้อยปอกผมก็เลยเฮ็ดไปเรื่อยปอกบัดคราวนี้ คราวนี้ คิดไปคิดมาก็เลยว่ามีเนื้อเนื้อเพลงว่าเอ๊ะเราเป็นคนมัก มักแต่งเพลงพี่น้องมักแต่งเพลง มักร้องมักแต่งเพลงนะก็เลยคิดไปคิดมาก็เลยว่าเอ๊ะ เราแต่งเพลงหนูนี่เป็นดิจั่งใดวะมาคิดไปคิดมาก็เลยว่า เอาประสบการณ์เรานี่แหละครับผมที่เราเลี้ยงหนูนี่ล่ะครับผมเราก็เลยเอามาแต่งเพลงครับผม มาแต่งเป็นเนื้อหาของเพลงเพลงนี้ที่เราสิบอกว่าเพลงที่ว่าอ้ายนี่รักแต่หนูนี่แหละครับผมคือว่ารักแต่หนู เราเลี้ยงหนูเราก็รักหนูครับผมเราเลี้ยงหยังเราก็รักนั่นแหละครับผมก็เลยว่า อ้ายนี่รัก อ้ายนี่รักแต่หนูครับพี่น้องอืมครับผม คำร้องทำนองโดยสัญญาถาทองยิ่งหรือว่าสัญญาเมืองแก้วครับผมเนาะอ่าในนามปากกาคำร้องทำนองครับผมกับผู้ร้องผู้แต่งก็สัญญาเนี่ยแหละครับผมสัญญาถาวรยิ่งแหละครับผม พี่น้องลองฟังเบิ่งครับผมเพลงนี้จะเป็นเพลงโจโจ้ครับเป็นเป็นเป็นสามช่าเนาะครับเนาะ <coughs> พี่ครับประการใดขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าก็หัดร้องหัดแต่งเนาะเนาะก็บ่ได้ เก่งก็บ่ได้พอปานใดครับผมพอได้หัดได้ร้องพอได้ม่วนๆขำๆกันครับผมฟังเด้อครับผมอ้ายนี่รักแต่หนูครับ อ้ายนี่รักแต่หนูนี่ไง จะอยู่ที่ไหนก็คิดถึงแต่หนู หนูอ้ายอยู่บ้านมีแต่ผู้ กลางคืนก็ถู อาบน้ำให้หนูก็นอน อยากสบายอ้ายเลยมาเลี้ยงหนู หนูอยู่ในตู้มีทั้งหนูนาและหนูอ่อน หนูผิวดำดำหนุ่มขนตางอนเป็นตาอ่อนสอน หนูอ้ายชอบนอนอยู่บ้าน บ้านอ้ายนี้เปิดฟาร์มเลี้ยงหนู หนูมันแสนรู้ดูแล้วเป็นตาสงสาร บ่คือหนูเฒ่าที่อยู่บ้านมีแต่ความรำคาญ อ้ายเลยชอบการเลี้ยงหนู อ้ายนี่รักแต่หนูนี่ไง หลายคนสงสัยเป็นหนูอะไร ก็ไม่รู้ ไม่ต้องคิดดอกอยากสิบอกให้รู้ก็หนูนาในรู เอามาเลี้ยงอยู่ในฟาร์ม บ้านอ้ายนี้เปิดฟาร์มเลี้ยงหนู หนูมันแสนรู้ดูแล้วเป็นตาสงสาร บ่คือหนูเฒ่าที่อยู่บ้านมีแต่ความรำคาญ อ้ายเลยชอบการเลี้ยงหนู อ้ายนี่รักแต่หนูนี่ไง หลายคนสงสัยเป็นหนูอะไร ก็ไม่รู้ ไม่ต้องคิดดอกอยากสิบอกให้รู้ก็หนูนาในรู เอามาเลี้ยงอยู่ในฟาร์ม หนูนาในรู เอามาเลี้ยงอยู่ในฟาร์ม <laughs> จบแล้วครับผมอ้ายนี่มักอ้ายนี่รักแต่หนูเนาะพี่น้องเนาะอ่าก็เป็นเพียงเจ้าของเองครับผมอ่าบ่ได้ผิดอิหยังครับผมผม แต่งเองร้องเองครับพี่น้องแต่งเองร้องเองหนูนาในอ่าอ้ายนี่รักแต่หนูครับผมเป็นประวัติการเลี้ยงหนูเนาะพี่น้องเนาะ แต่เพลงใดก็สร้างพี่น้องแต่เฮาแต่งถ้าผมแต่งมานี่ก็สิมี ก็สิมีประวัติพี่น้องประวัติประวัติการแต่งมีประวัติการเนื้อหาแล้วก็มีเนื้อหาสาระคือว่ามันมันมีที่ไปที่มาพี่น้องครับผม มีที่ไปที่มาการแต่งเพลงครับผมบ่ว่าเป็นสิเป็นผู้ใดครับผมการแต่งเพลงมันจะมีที่ไปที่มาครับผมเพราะว่า เฮาเอาแต่เรื่องประสบการณ์ เฮาจับแต่ประสบการณ์ที่เฮาเอ่อมาแต่งครับผมเป็นความจริงครับพี่น้องเป็นความจริงที่เฮามาแต่งครับผมอ่า บางครั้งเราก็บ่ได้บ่ได้ว่าสิเอาอ่าแต่ว่าเราจับตัวนั้นตัวนี้มาใส่มาใส่มาใส่ให้มันทำนองหรือว่าให้มันเข้ากันสัมผัสนอกสัมผัสในครับผมแค่นั้นเองครับผม แต่ว่าที่เราอ่าแต่งออกมานี่ก็เป็นประสบการณ์และเป็นเนื้อหาความจริงเบิดทุกอย่างครับผมที่แต่งมาเนาะแต่ว่าสำหรับผมครับผมอ่าแต่ว่าสำหรับอ่าอาจารย์ท่านใดก็คนอื่นที่เพิ่นแต่งไปก็บ่แน่ใจครับผมแต่ว่าสำหรับเรานี่ครับเราก็แต่งมาแบบอ่าประสบการณ์ ประสบการณ์ความรู้ที่เจ้าของมีเนาะครับเนาะการเลี้ยงหนูการอิหยังเราก็นี่แหละครับผมเราก็เลยเอาออกมาเป็นไอเดียไอเดียในการแต่งเพลงว่าเราต้องเพลงแต่งเพลงนี้เป็นจั่งซั้นจั่งซี้เราก็มันเปิดไอเดียพี่น้องพอมันเกิดไอเดียขึ้นมาปั๊บเราก็เราก็แต่งครับพี่น้องการแต่งเพลงนี่ก็แต่งอ่าส่วนมากก็แต่งเพลงบางเพลงก็แต่งได้เร็วครับผมบางเพลงก็แต่งได้ช้าเนาะเพราะว่าการแต่งเพลงก็ <coughs> อารมณ์อารมณ์ของการแต่งเพลงนี่บางบางครั้งก็มีมีแป๊บเดียวพี่น้องมีแป๊บเดียวก็หมดไปเราก็ต้องเขียนเขียนหัวข้อไว้ครับพี่น้องเขียนหัวข้อไว้ครับผมเขียนหัวข้อไว้เราเราเราได้ท่อนใดเราก็เขียนไว้ก่อนครับผมเดี๋ยวเรามีอารมณ์แต่งเพลงดีๆเราจั่งมามาเติมเพิ่มเติมใหม่ครับพี่น้องครับผมเพราะว่าเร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 าก็ต้องใช้อารมณ์พี่น้องการแต่งเพลงครับผมบ่แม่นว่าสิเขียนปึ๊บจบไปเลยคือปุ๊บแต่บางบางท่านเพิ่นก็เขียนปุ๊บเพิ่นก็จบไปเลยปุ๊บสำหรับคนที่ว่าเป็นมืออาชีพครับผมเพิ่นก็เขียนปุ๊บจบไปเลยครับผมแต่สำหรับผมแล้ว <laughs> พี่น้องสำหรับผมแล้วโอ้บางเพลงหนึ่งก็ได้เป็นเป็นเดือนพี่น้องกว่าสิได้กว่าสิจบเพลงหนึ่งครับผมบางเพลงก็อาทิตย์หนึ่งครับผมบางเพลงนี่สองสามเดือนพี่น้องบ่ได้แต่งเลยครับผมขึ้นคอไว้ซื่อบางเพลงอะขึ้นไว้ซื่อแต่ก็บ่ได้โง่กลับมาแต่งคือเก่าเพราะว่าบางครั้งมันก็ไปเพลงใหม่เรื่อยน่ะพี่น้อง <laughs> ก็ฝากไว้นำเด้อครับผมพี่น้องเพลงอ่าอ้ายนี่รักแต่หนูนะครับเนาะฝากเป็นกำลังใจให้กันครับผมเพราะว่าก็แต่งจากประสบการณ์จริงครับผมอ่าเนื้อเนื้อเนื้อหาก็อยู่ในในเพลงที่ผมร้องล่ะครับผมก็ฝากฝากไว้นำแหน่ครับผมเพราะว่าก็หันมาอยากแต่งเพลงอยากมาอ่าทางด้านนี้ครับพี่น้องมักทางด้านนี้ครับผมอ่าก็ขอโทษขออภัยพี่ละพี่น้องหลายๆครับผมที่อ่าผมอ่าที่ว่าผมเอาอ่าเอาเพลงของผมนะครับผมเอามาลงช่องของเกษตรพึ่งตนเนาะครับเนาะเพราะว่ามันก็เป็นช่องที่ว่ามันสามารถที่เผยแพร่หรือว่าเผยแพร่ให้พี่พี่น้องทางอื่นๆได้ได้รับชมได้ครับผมเพราะว่าเราบ่รู้ว่าสิไปเผยแพร่อยู่ตรงไหนนะครับเนาะเพราะว่าเราก็บ่มีช่องทางเนาะบ่มีช่องทางเผยแพร่ครับผมก็เลยเอามาเอาตรงนี้แหละครับผมช่องทางของช่องเจ้าของนี่ล่ะช่องเกษตรพึ่งตนนี่ล่ะครับผมที่ว่าเฮ็ดเฮ็ดเพลงหรือว่าอ่าที่ว่าเราไปถ่ายทำพวกอ่าการเลี้ยงสัตว์การเลี้ยงอ่าเลี้ยงสัตว์หรือว่าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายหรือว่าเลี้ยงแพะอิหยังเนาะครับเนาะที่เราไปถ่ายทำมาน่ะครับผมเราก็เอามาลงในในช่องเรานี่แต่ว่าก็ขอโทษขออภัยพี่น้องพี่น้องหลายๆครับผมเพราะว่าเราก็บ่มีช่องทางที่จะเผยแพร่เราก็เลยมาลงช่องของเจ้าของครับผมช่องของเจ้าของก็คือช่องก็ของเกษตรพึ่งตนนี่แหละพี่น้องอ่าครับผมก็มันก็บ่มีหม้องเผยแพร่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบางครั้งบางคราวมันก็เราต้องการเผยแพร่มันก็ต้องการเดินทางเราไปหาไปหาเผยแพร่หม้องนั้นหม้องนี้หรือว่าตามที่อื่นน่ะครับผมมันก็มันก็บ่ค่อยมีเวลาเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้ครับผมอ่า แต่ว่าเพลงที่เราร้องนี่ครับผมพี่น้องก็บ่ได้ทันได้เฮ็ดดนตรีดอกครับพี่น้อง บ่ทันได้เฮ็ดดนตรีบ่ทันได้ใส่หยังดอกครับผมเพราะว่าเราร้องเราร้องร้องใส่ YouTube ไว้เพื่อเอาไว้ฟังซื่อๆครับผมเอาไว้ฟังว่ามันเป็นจั่งใดจั่งใดเนาะครับเนาะเพื่อกำลังหนึ่งก็ที่ว่าเราว่าเออเราเคยแต่งเพลงนั้นเพลงนี้ไว้พอผู้นี้น้องเราเราบ่ได้ลง YouTube ไปบางครั้งนานๆไปมันก็ลืมพี่น้องเพราะว่าเอกสารก็บ่รู้จักไปทางไหนเบิดครับพี่น้องเพราะว่าพวกสมุดพวกหยังเราที่เราเขียนไว้นะครับผม เราบางครั้งมันก็หาหาบ่เจอพี่น้องครับผมหาบ่เจอเออถ้าเราลองในเชิง YouTube ไว้ปุ๊บ อ้าวเราคือว่าเออเรามีเพลงใน YouTube แล้วปุ๊บ เราสามารถกด YouTube เปิดฟังให้เราได้ว่าเออเพลงนั้นเราเคยแต่งไว้มันอยู่ตรง YouTube ตรงนี้เราก็สามารถเปิดฟังได้นะพี่น้องเพราะเพราะว่ามันเป็นการ จดความเก็บความจำเราไว้ ก็คือกันครับผมพี่น้องครับผมดีดีกว่าเราไปเก็บความจำเราไว้ในสมุดหรือว่าในหนังสือที่ว่าเราเอาไว้ว่าเราไปที่อื่น เดี๋ยวเราไปทางไกลเราจำบ่ได้เราก็บ่ได้เอาสมุดไปเราต้องจำเนื้อเพลงบ่ได้ครับผมเราก็ต้องบ่ได้เอาสมุดไปเราก็เลยจำบ่ได้แต่เราลงใน YouTube ไว้แล้วเรามีโทรศัพท์ครับผมเราสามารถเปิดเบิ่งได้ว่าเออเพลงนี้เราร้องไว้นะเราจำบ่ได้เราก็เปิดฟังเปิดฟังใน YouTube ของเก่าของเราได้ครับผมเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากไว้ครับผมก็ฝากไว้แค่นี้พี่น้องก็ฝากกดไลก์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันครับผมก็ขอบคุณครับผมขอบคุณครับผม